สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้2 ทุ่มนิดๆนะคะของสวีเดนก็ผ่านมาแล้ว 7 ชั่วโมง ตั้งแต่ที่เราไปฉีดวัคซีนมาก็ตอนนี้อาการก็คือไม่มีไข้นะคะ แต่แขนน่ะข้างขวานะคะที่ฉีดคือปวดมากทุกคนแบบว่า คือตอนเข้าไปอาบน้ำถอดเสื้อผ้านี่โอ้โหแบบทรมานมากจริงๆค่ะ ก็ คือ มันก็คงจะปวดใกล้เคียงกับครั้งที่หนึ่งนั่นแหละ ปวดแขนคือมันจะค่อยๆ ปวดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันจะปวดอยู่แค่ประมาณวันเดียว ไอก็หวังว่าพรุ่งนี้นะคะ ไอตื่นขึ้นมาอาการปวดมันจะ ทรงๆนะคะ เท่าๆเดิมหรือทุเลาลงนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไอทำงานเที่ยงนะคะ ไอก็ยังมีเวลาที่จะดูอาการนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบตื่นมาสักประมาณ8 โมงอย่างเงี้ยแล้วแบบอาการมันปวดมากขึ้นไอก็คงจะไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไอยืนแคชเชียร์ไอต้องใช้แขนใช้มือ ทำงานอยู่ทั้งวันนะคะ เนี่ยขนาดไอทำอย่างนี้ยังปวดเลยทุกคน ปวดมากนะ ตอนนี้ยกไหล่ไม่ได้นะคะ ยกขึ้นมาไม่ได้ <laughs> คือเจ็บอะเจ็บจริงๆ คือยกก็ยกได้แหละ แต่มันฝืนนะคะ ทุกคนมันเจ็บมาก โอเค เดี๋ยวไอก็อัปเดตไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอัปเดตอีกนะคะ ซีนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะมาเจอกับไอนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนไออัปเดตอาการไปประมาณ2 ทุ่มนิดๆใช่ไหมคะว่าไอยังไม่มีอาการเป็นไข้นะคะ ก็คือแค่ปวดแขนนะคะ ตอนนี้เวลา9โมง35 นาทีที่สวีเดนนะคะ เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ คือสรุปทั้งคืนนะคะ ผ่านไปด้วยดีนะคะ ไม่มีไข้จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีไข้นะคะ สรุปไอไม่มีอาการอะไรเลย ยกเว้นอาการปวดแขนนะคะ ซึ่ง ไอก็คิดว่าไอสามารถทำงานได้ทุกคนเพราะว่า ไอสามารถที่จะงัดแขนขึ้นมาฝั่งนี้ได้ แล้วก็ ไปข้างหลังเจ็บนิดหน่อยนะคะ แต่การทำงานไอจะใช้ข้างซ้ายเป็นหลัก เพราะฉะนั้น ไออาจจะบอกหัวหน้างานว่าเอ้ยวันนี้ไอปวดแขนนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองทำดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเจ็บมากขึ้นเราก็ขอกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไปถึงที่ทำงานก็แจ้งเขาไว้ก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่า มันมีอาการปวด แต่มันไม่ใช่อาการปวดแบบแพ้ ไอเคยเห็นเพื่อนร่วมงานคนนึงนะเขารับ วัคซีนเข็มที่2มานะคะเขาแพ้แบบเป็นผื่นแดงเต็มแขนเลยค่ะ แล้วก็ยกแขนไม่ขึ้นเลย แต่ของไอคือมันยกขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้ายกขึ้นเหนือระดับไหล่เนี่ย ไม่ได้ คือมันปวด มันจะเจ็บมาก คือยกได้แหละ แต่มันจะเจ็บเจ็บแบบน้ำตาจะเล็ดอะทุกคน ไอก็เลยยกได้ประมาณนี้เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ได้อยู่ แต่เอาขึ้นมาถึงหัวไหล่ไม่ได้ <laughs> นะคะ ก็โอเคผ่านไปด้วยดี ไอคิดว่าวันนี้ไอจะสามารถทำงานได้นะคะ อาจจะไม่100%แต่ก็คือจะไปค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ ก็คลิปนี้ไอจะเก็บเป็นช็อตๆในแต่ละช่วงเวลานะคะ แล้วก็ อยู่ในระยะเวลา 2 วันนะคะ ก็คือไออะไปฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ เข็มที่ 2 เนาะ ก็เย็นวันที่ 3 มาก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนคือไอรอจน 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง จนก่อนไอจะนอน ก็ไม่มีอาการเป็นไข้นะคะ ที่ไอเป็นก็คือแค่ปวดแขนตรงจุดที่เขาฉีดมันจะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พอถึงวันที่ 4 ไอก็ไปทำงานตามปกติก็คือวันศุกร์เนาะไอก็คอยดูอาการนะคะแขนที่เจ็บก็คือมันก็ยังเจ็บอยู่แล้วไอก็ไม่สามารถจะยกแขนข้างนี้ไปถึงระดับหัวไหล่ได้นะคะ คือมันปวดอยู่ทุกคน แต่ก็คือไม่มีไข้ แต่ไอก็เลยตัดสินใจไปทำงาน เพราะว่าปกติไอเป็นคนถนัดมือซ้าย ไอก็ใช้มือซ้ายอะในการสแกนของให้ลูกค้าอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าหากมันจำเป็นจะต้องเลื่อนหรือยกนะคะ กรณีของหนัก ไอก็พยายามเอาข้างซ้ายเป็นตัวยกนะคะ วางสแกนเนอร์ลงก่อน แล้วก็เอาตัวซ้ายเป็นตัวดันตัวยก แล้วก็ใช้มือขวาเนี่ยพยายามดันช่วยนะคะ คือพยายามไม่ยกแบบนี้นะคะ ก็คือดึงหรือลากอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะวันศุกร์เนาะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ตื่นมานะคะ ก็อาการปกติเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณแม่ไอเพิ่งจะโทรมานะคะ ถามว่าหนูเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยไอก็บอกโอเคมากเลยแม่ก็คือปวดแขนแล้ววันนี้นะคะ แขนข้างขวาของไอที่ไอฉีดวัคซีนข้างขวาเนาะ ก็คือมันมีอาการปวดตรงกล้ามเนื้อก็จริง แต่ว่าวันนี้ยกได้แล้วค่ะ คือยกได้ประมาณนี้แล้วนะคะ แต่พอยกขึ้นมามันก็จะรู้สึกอยู่ว่ามันจะปวดตรงกล้ามเนื้อนะคะ ตรงที่เขาจุด กล้ามเนื้อเราที่เขาจุดที่เขาฉีดลงไป มันก็จะ เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ แต่คือไม่มีปัญหาเลย ไอลองแบบเหมือนไอรู้สึกตัวตอนกลางคืนนะคะ เมื่อคืนนี้ไอรู้สึกตัวไอลองพลิกแล้วก็นอนทับดูก็โอเคแบบ คือไม่ได้ทรมานนะคะ มีความรู้สึกเจ็บอยู่ตรง กล้ามเนื้อตรงนั้น แต่ไม่ได้รู้สึกทรมานไอก็เลยลองดูลองนอนดูนะคะ เมื่อเช้าอาบน้ำก็ ยกแขนอะไรปกติเห็นไหมทุกคนคือปกติแล้วนะคะ วันนี้ก็ไอจะทำงานขายนะคะ ก็จะดูแล ต้นไม้ดอกไม้ธูปเทียน <laughs> นะคะ เครื่องหอมต่างๆนะคะจกงแจกันแล้วก็กระถางนะคะ ก็คือวันนี้ก็คือจะยกของค่อนข้างหนักอยู่นะคะ แล้วก็พร้อมกับทำงานขายไปด้วยก็ถือว่า เป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ มีหลายคนถามเข้ามาในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ไอบอกว่าไอไปฉีดวัคซีนเข็ม 2 ถามว่าไอฉีดยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรนะคะ ก็ถามกันตลกๆเข้ามานะคะ พี่จินถาม แบรนด์อะไรไอก็คือ เข็มที่1ก็ไฟเซอร์เข็มที่2ก็เป็นไฟเซอร์นะคะพยาบาลบอกเหมือนเข็มแรกนะไฟเซอร์นะอะไรเงี้ยโอเคนะคะซึ่งผลข้างเคียงของไอคือ ไม่มีจะบอกว่าไม่มีเพราะว่าเมื่อวานทำงานทั้งวันก็สังเกตอาการตัวเองนะคะเพราะว่าเพื่อนๆน่ะ ที่ฉีดเข็มที่2มาส่วนใหญ่เขาจะฉีดเข็มที่2อ่ะจบกันไปแล้วตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหากันยาปี 2021 ใช่ไหมคะแต่ไออ่ะเริ่มฉีดเข็มที่1อ่ะคือช่วงที่เข้าหน้าหนาวของปี 2021 เพราะว่าไออ่ะไม่อยากวิ่งไปฉีดตอนที่คนเขาไปฉีดเยอะๆไอแบบว่าลองดูนะคะว่าเราดูแลตัวเองรักษาตัวเองมาได้ตั้งแต่ 2019 2020 2021 เราก็รอดมานะคะแล้วก็เพิ่งจะมาติด โควิดนะคะติดโอมิครอนเนี่ยก็คือเดือนมกราปี 2022 นะคะก็ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะตลอดระยะเวลา2ปี3ปีนะคือไออ่ะดูแลตัวเองได้ถือว่าดีมากแล้วทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นไอก็ พยายามที่จะยืดเวลาการฉีดวัคซีนออกมาเพราะว่าไอ plan ไว้ว่าปี 2022 ไอจะกลับบ้านแล้วไอต้องการให้ระยะเวลาของการที่ไอได้รับวัคซีนจนถึงเวลาที่ไอจะกลับบ้านนะอยู่ในช่วงเวลา1ปีเพื่อที่ไอจะไม่ต้องมา ฉีดย้ำๆเข็ม3เข็ม4อะไรเงี้ยไอไม่ต้องการที่จะ เอาวัคซีนเข้าร่างกายมากมายขนาดนั้นแต่ณตอนนี้ เนื่องจากว่าไอติดเชื้อโควิดไปเมื่อเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นไอก็ถือว่าได้ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ โอเคทุกคนก็วันนี้จะมาอัปเดตทุกคนเท่านี้นะคะหลายคนที่ถามเข้ามาว่า ยี่ห้ออะไรก็นี่แหละค่ะไฟเซอร์นะคะแล้วก็ผลข้างเคียงสำหรับไอแล้วไม่มีนะคะพ่อกับแม่ไอก็รับไฟเซอร์นะคะทั้ง2เข็มเลยเหมือนกันก็ไม่มีผลข้างเคียงนะคะก็คือมีอาการปวดแขนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ ท่านกลัวว่าจะไม่สบายท่านก็เลยกินยาพาราไปช่วงเย็นนะคะ ก็แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตื่นเช้าขึ้นมาก็ ใช้ชีวิตปกตินะคะแต่ถามว่าอาการปวดแขนอะ ไอคิดว่ามันมีทุกคนอยู่แล้ว คือเพราะว่ามันเป็นถ้าสมมุติว่าเราคิดไปแค่ว่าเราฉีดยาธรรมดาหรือวัคซีนทั่วๆไปธรรมดามันก็ต้องมีอาการเจ็บตรงจุดที่เขาฉีดลงไปมันเป็นปกติแต่สำหรับวัคซีนโควิดเนี่ยนะคะมันจะ เจ็บ แบบว่าในวงกว้างกว่านะคะแต่ใดๆคือไอไม่มีการเกิดอาการแพ้ที่แบบเป็นผื่นแดงเป็น เหมือนแบบที่คนอื่นเขาเป็นนะคะคือไม่มีทุกคน ก็อยากจะโชว์ให้ดูอยู่นะแต่ว่าด้านใส่เสื้อแขนยาวนะคะ <laughs> มันดึงขึ้นมาไม่ได้ เดี๋ยวนะทุกคนคือไม่มีอ่ะเนี่ยเห็นไหมไอ้แขนต้นๆใหญ่ๆนี่คือกล้ามเนื้อไอเอง โอเคทุกคนไอไปทำงานนะคะวันนี้วันเสาร์ไอต้องไปทำงานแต่เช้าไอมาอัปเดตทุกคนแค่นี้แหละค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ